สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ เราไปดูวันที่สิบก่อนว่าเข้าหรือหลุด ตอนแรกว่าจะไม่ทำให้นะคะ ทุกคนจีน วี ไอ พี เห็นเข้าก็เฮ็ดอีกละพี่น้อง เอ้ยนะคะ ก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้องคะแต่ว่าเห็นเลขเข้าต่อกันก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้อง อยากให้พี่ให้น้องได้เนาะค่ะหลุดมื้อใดพุ่นละพี่น้องค่อยสิเศร้านะคะ ทุกคนในอาทิตย์เนี่ยพ้อกันอีกเทื่อ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่น้องแต่ถ้าบ่หลุดก็ยาวไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่หลุดนี่ของชอบนะคะ ทุกคน <laughs> รอบเช้านะคะ เด่นให้ใจให้เด่นสามและสองมาศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองมาคู่เลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคนเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้อง รอบบ่ายให้หนึ่งและศูนย์มาห้าศูนย์เก้าเจ็ดสามพี่น้องค่ะเบิงที่ละพี่น้อง เด่นมาศูนย์เข้าคู่ศูนย์เก้านะคะ ทุกคนค่ะ สามเจ็ดเจ็ดสามเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบเช้ามาเข้ารอบบ่ายพี่น้อง เอ้ยแต่เหลียใจเนาะค่ะ เอาคนก็มีเขามีหลุดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาทุกมือกะสิบด กะสิรวยนะคะ ทุกคน <laughs> สำหรับวันที่สิบนะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้และรอบเช้าได้เจ็ดและหก เรามาดูความน่าจะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ หกเจ็ด หกเก้า หกแปด หกสาม หกห้า หกศูนย์ เด่นรอบบ่ายค่ะ อยู่ที่เก้าและแปด เก้านะคะ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด แปดค่ะแปดเจ็ด แปดหก แปดสาม แปดแปด แปดศูนย์ แปดห้า ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เจ็ดหก เก้าสาม เจ็ดเก้าเก้าสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหกเก้าเก้าหกหกแปดแปดหก เก้ากับแปดรอบบ่ายเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าแปดแปดเก้าแปดค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดหกหกแปด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปและกลับด้วยทุกคู่ นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สามและแปดเบิ้ลประจำวันคือสาม สาม นะคะทุกคน เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันถ้าไม่ชอบตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็น เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ดติดคู่ตัวเด่นเจ็ด แปด แปด เจ็ด หกค่ะ หก สาม สาม หก หก แปด แปด หกติดคู่ตัวเด่นหก แปด แปด หก เก้ากับแปดรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นเก้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด เก้าติดคู่ตัวเด่นเก้า แปด แปด เก้า แปดค่ะแปด สาม แปด แปด ติดเลขเด่นประจำวันแปด สาม สาม แปด นะคะทุกคนเป็นยังไงคะ เอฟ ซี ค่ะ มีคู่ใดมักบ่พี่น้อง มักก็ตามเด้อพี่น้องบ่มักกะผ่านจ้า สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ